ไอ้นั่นเดินไม่รอใครเลยอะ ไม่เคยเห็น
พี่เอาไปให้ม้า ม้า พี่เอาไปให้ม้านะพ่อ
เทนเทน ไปเอ๊ะ ยี่
ยี่
ไปไปไป
บอกเพื่อนเราไปหาม้ากัน
ไปดิ
ยี่ยี่ พ่อ
เนี่ยไปกับพี่เลย โอ้โกหัง
เคลียร์ด้วย
โกหังเดี๋ยวมีตัวอื่นอีกลูก
กวางตัวเมีย โอ้โห นี่เขาขาดเลยอ่ะ เขาขาดมาก กวาง จะหาย เฮ้ยกอริลลา นี่ไงกอริลลา
แกะ ยื่นไปลูก ยื่นไปไกลๆดิเออ
มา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 
โอ้ฉันดูแกะแบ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 ะ แกะแกะแกะ
ได้ได้คุณนี่หมดแล้วนี่นี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แบะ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 
มา
แกะแบะแบะ
ไป มา
อ่าแกะแกะ งาม โอ้ยอ่าบ๊ายบาย
ไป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  บ๊ายบาย
ตัวอะไรนะโกหัง
เมียแก๊ส
มีแก๊ส
แก๊ส
กวางมองเห็นไหมลูก
เห็น
เมื่อไหร่มันจะยืนท่าสองมือ
อุ้ยอุ้ยเดินแล้วเดินแล้วโอ้ยยืนแล้ว
เออ มาละ เย้ อันนี้ เนาะ
ให้อาปาก้าตัว
อืม อ่า
เฮ้ยลูกวัว
จับไปไปนะเดี๋ยวลูกกลัวอืม
ดูมันแกะ
ดูนี่ลูกวัว
แกะแกะแกะ
จะไม่แกะแกะ ถ่ายรูปได้นะจะได้ได้รูปอัปก้าด้วยได้น้องแกะด้วย
เห็นจับไหมจับไหม
แกะไหม
แกะน้อยจับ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 แกะแกะ รักกันรักกัน นี่น้องน่ารักนะลูก นี่
ใส่ใส่หัวไปด้วย
เออ เออ
ชอบชอบไหมคะแม่
น้องกินน้องตัวเล็กอยู่
นี่อาปาก้าก็มีเนี่ย
น้องกินนมน้องกินนม
อาปาก้าทำไงครับ
อ้าวอาปาก้าแล้วก็ห้าง
ว่าห้างทำให้อัปก้าเลย
ตรงไหนอันไหน
ตัวไหนก็ได้ น้องน่ารักทุกตัวเลยเอ้า ง่ำ เออ ไปไปใหญ่ไปแล้ว
บ๊ายบายนะคุณอาปาก้า
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร ตาย
ตาย ตายตาย
อืมตายเยอะๆเลย โอ้ยตายเยอะมากเลย อือ
กระต่ายเมียกระต่ายตัวเมีย
มันกินแล้วมันกินหลอดแล้วนี่
โอ้ใครแย่ก่อน
เห็นกระต่ายเยอะสุดในชีวิตก็วันนี้แหละ
ไอ้ยาอุดตาย ตาย
เยอะเป็นนกพิราบเลยดูดิ
โอ้ยนี่ไงตัวหมี
กวางตรงเก้าอี้เยอะแยะเลยลูก เนี่ย เนี่ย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  โห
แม่แม่นะพี่ฮักกระต่ายตรงเก้าอี้
เยอะมากเลย
ไปหยุด
เทนเห็นยุงไหมเทนเห็นยุงไหม เทน
ป้ายป้ายปากว่าคือนกยุงขานะครับ
ลำแพนสวย อุ้ยไม่ทัน
แม่ครับแม่ครับแม่ แม่ครับแม่ครับแม่ครับ พี่ไม่เห็นนกยูงขา
โอ้ยเยอะเลย
โชว์โชว์ขอหน่อยสวยมาก
นี่คุณคุณอ่ะห่างห่างอ่ะ
แลบลิ้นแลบลิ้น
เออยีราฟน่ารักมาก บ๊ายบาย มาถ่ายตรงนี้มา
กินนิ้วแล้ว
เออเออ
ปล่อยเลยเอออาเทนบ้าง อาเทน
ไป ไป
ไม่ไร
ลายลาย
เอออะไรปล่อยอะไรมันกินแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มาลายเหลือตัวเดียวเหรอ
แม่ครับแม่ครับแม่
ตาเอ
กินอยู่ไหม
กิน
อืม
ด้วย
ไม่มันเกะเองนี่มันก็เกะเอง
ด้วย กินกินกินด้วย
เอาให้มันกินเอาให้มัน เอานี่นี่นี่ เอาให้ ไม่ได้ครับ
นี่ไงและคูณไป
ขอโทษแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้ว
ไหนนะคุณ
ดูสิมันเล่นน้ำด้วย
อืม
เขาไม่ได้ครับ
ขอโทษนะครับแม่ไม่มีอาหารแล้ว
เขาไม่ได้ครับเขาไม่ให้กินครับแครอทเขาก็ไม่ให้กินครับ โอ้แมงอะไรไม่รู้น้องฟางแมงสี
เปียกเด้อตกเด้ออย่าไปแย่งอะไรใครเด้อ
เขาไม่ลงมา ตอนนี้ก็วางขายเทนเทนนี่มา
บ้านนกใหญ่โตมาก เห็นไหม เหมือนในดูฟลามิงโก้อะเกอ
นี่ไงบ้านนกแก้ว พ่อครับพ่อ
อะ
นี่ไงนกนี่ไงบ้านนกแก้ว
ครับ ไหนฟลามิงโก้ทำไง
อ่ะกับแม่อ่ะ
<laughs>
นี่ได้พริกจูได้พริกจู
จริงเหรอ เออดีใจไหม
ได้ได้พริกจูของ ของของของสาวโบ โบโบโปเกมอนเซ็นเตอร์อ่ะ
อืม ชอบไหม
สวยอ่ะจับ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  สิงโตขาวและเสือขาว
สิงโต
นี่นี่นี่ ที่ไหนมันมีลายด้วยตัวหนึ่งสองหนึ่ง สองตัว พ่อครับเห็นเสือยัง
เห็นแล้ว
สองตัวใช่ไหม
ใช่ ไป
พี่พี่เคยเห็นสิงโตด้วย เหรอ เดินจับมือ
อืม
เดินจับมือเรียนสูงกลัว
กวางไปดูหมูไหม
จะนอน ให้งามหมดเลย
บ๊ายบาย พี่ฮัง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วมาใหม่นะ เจอกันใหม่นะทุกคน
พ่อ
ครับ
ครับ